ดูจากประวัติการทำงานคุณมีประสบการณ์สูงมากๆเลยนะครับ แต่ไม่มีอันไหนเป็นงานเซลล์เลย
<laughs> แต่ว่าที่ผ่านมาร้านของผมเนี่ยผมก็เป็นคนขายเองหมดเลยนะครับ
งั้นคุณลองขายผลิตภัณฑ์ของเราให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
แก้วเนี่ย
ครับ
ได้ครับ นี่เป็นโอกาสเดียวครับที่คุณจะได้ใช้แก้วพลาสติกและรักโลกไปพร้อมกันเพราะนี่คือแก้วรักโลกที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติครับ
ทำจากพลาสติกครับ
แต่ก็เป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้
ไม่ได้ครับ
รีไซเคิลได้
ไม่ได้ครับ
โทษนะครับอันนี้บริษัทชื่อว่าบริษัทรักโลกไม่ใช่เหรอฮะ
ครับบริษัทรักโลกเพราะเจ้าของเราชื่อคุณรักและเรามีโลโก้เป็นรูปโลก
แก้วนี้ไม่ได้ช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมแต่อย่างใด
พลาสติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
คุณครับแบบนี้คนก็เข้าใจผิดสิครับคุณสมัยนี้คุณต้องใส่ใจรักสิ่งแวดล้อมกันหน่อยอ่ะใช้พลาสติกแบบนี้ไม่แคร์เด็กที่เกิดมาใหม่บ้างเหรอฮะ
อันนี้คุณมาทำอะไรเหรอครับ
เอาผมก็มา สมัครงานครับ แต่ว่าคงจะไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ